สวัสดีครับพี่น้องครับสำบายดีพี่น้องครับผมนะฮะบาวโบโซลาเสียงแคนลาวมาเด้อเด้อครับมาเด้อเด้อนะฮะเสียงแจ้วๆมาอีกแล้วพี่น้องครับนะฮะ สำหรับคลิปนี้มื้อนี้นะฮะบาวโบเองก็ถือว่าอยู่ที่ถนนนะฮะ ที่จะมุ่งหน้าไปสุพรรณบุรีเนาะพี่น้องครับเป็นถนนหมายเลขสามสี่ศูนย์นะฮะตอนนี้บาวโบอยู่ที่กิโลเมตรที่สี่สิบเก้าพี่น้องเอ๋ยนะฮะเอา แต่มี เอฟ ซี เพิ่นก็ทักทายหาบาวโบหลายหลายว่าอุ้ยบาวโบเอ้ยว่าซั่น แม่นอีหยังบาวโบว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่า เจ้าไปถ่ายคลิปวิดีโอเนี่ยว่าซั่นนะฮะถนนอยู่ที่สุพรรณบุรีเพิ่นว่า สุพรรณบุรีดินแดนบ้านป่าว่าซั่นเนาะว่าซั่น <laughs> บ้านป่าจังได้ถนนหนทางเส้นบักใหญ่บักโตพี่น้องเอ๋ยนะฮะเอาละมื้อนี้บาวโบจะเดินทางไปพื้นที่ที่บาวโบจะไปนั่นคือหน้าเวียงหน้างานที่จะไปสัมผัสพบพ้อเนาะพี่น้องเนาะ ด้านหน้าก็เป็นถนนเด้ ถนนเด้บ่เป็นสนามฟุตบอลพี่น้องเอ๋ยนะฮะ เราไปเบิ่งกันแล้วกันนะฮะถนนคอนกรีตอย่างดีนะฮะตอนนี้ก็ถือว่า จะไปไสมาไสก็ลองเบิ่งนะฮะถนนหมายเลขสามศูนย์สี่ สามสี่ศูนย์พี่น้องเอ๋ยนะฮะบอกผิดบอกถูกขอโทษขออภัยก่อนหน้าที่บาวบุได้ไปอุบลราชธานีเนาะมื้อนี้ก็มาที่ถนนนะฮะ ที่จะมุ่งหน้าไปสุพรรณนะฮะ สุพรรณบุรีเนี่ยก็ถือว่าเป็นอ่าเมืองเก่าที่พี่น้องเอ๋ยว่าซั่นนะฮะ เมืองที่มีอ่าเพิ่นว่า มีคนลาวเนาะอยู่ที่สุพรรณบุรีบาวเองก็บ่ฮู้บ่แน่ใจเด้อฝนตกมาแล้วฝนตกมาแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะ สิมองเห็นอีหยังอยู่บ่เนาะสิมองเห็นอีหยังอยู่บ่เนาะ คอนกรีตอย่างดีเบิ่งเอาทีพี่น้องเอ๋ยนะฮะเบิ่งเอาเด้อนี่ฮะถนนประเทศไทย หลายๆเส้นที่บาวโบไปเนาะ หลายๆเส้นที่บาวโบผ่านเนี่ยบอกเลยว่าถนนเมืองเมืองไทยนะฮะ เฮ้ยดีดีทุกเส้นทางเลยนะ บ่เชื่อก็ลองเบิ่งนะฮะข้างซ้ายเป็นทุ่งไร่และทุ่งนา ตอนนี้ก็เดินทางเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ตอนนี้ก็จะเดินทางเข้าไปในตัว สุพรรณบุรีชัยนาทนะพี่น้องเนาะ ถนนหมายเลขสามสี่ศูนย์เนี่ยด้านซ้ายไปบางปลาม้า นี่คือสุพรรณบุรีแล้วพี่น้องเอ๋ย โอ้ยเห็นสุพรรณบุรีเนาะพี่น้องเอ๋ยฝั่งซ้ายก็มีแต่ทุ่งไร่ทุ่งนาตลอดสองข้างทางที่ ได้ขับรถผ่านไปไกลมา อีกเจ็ดกิโลเมตรพี่น้องเอ๋ยนะฮะเจ้าหอดสุพรรณบุรีนะครับ ตามป้ายบอกทางอีกเจ็ดกิโลเมตร ชัยนาทอีกหนึ่งร้อยสามกิโลเมตรนะฮะตามป้ายบอกทางสามารถไปกาญจนบุรีได้เด้ถนนเส้นนี้พี่น้องเอ๋ยนะฮะ นี่คือสุพรรณบุรีนะครับโอ้โห ขึ้นชื่อว่าจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับก็มีวัดที่มีชื่อเสียง โด่งดังเนาะพี่น้องเนาะว่าจะเป็นวัดป่าเรไรแม่นเนาะพี่น้องเนาะ จักแม่นบ่าวโบบอกผิดหรือเว้าถูกนะฮะ ก็ถือว่าเป็นคลิปนะฮะ คลิปการเดินทางของบาบูนะฮะกินอ่าเป็นการเดินทางแบบมินิมินิเนาะเหมือนจะไปแต่จะไปอำเภอแถวศรีประจันนะฮะ โอ้มีจุดชมหิ่งห้อยน้ำเนี่ย โอ้น่าสนใจเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย นี่คือเมืองสุพรรณบุรีนะครับบาบูเองก็บ่ได้มาเที่ยวเนาะนะฮะมาแค่เฮ็ดงานนะครับไปจุดที่จะไปเฮ็ดงานแหละก็กลับนะฮะเก็บภาพบรรยากาศตอนที่ตัวเองเนี่ยเดินทางไปนะฮะแล้วก็เส้นทางที่ตัวเองเนี่ยผ่านนะฮะ นี่แหละคือประเทศไทยนะครับนี่คือพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีเนาะพี่น้องเนาะบาบูเคยได้ยินว่านะครับอ่าคน น่าจะเพิ่น เอ่อบอกว่าถ้าจะมาสุพรรณบุรีนะแต่ก่อนนะโอ้โหใส่เวลาเป็นมือว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนี่ยจักแม่นหรือบ่แม่นเนาะสมัยย้อนไปหลายสิบปีเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยบ่าวเองก็บ่แน่ใจก็ได้ยินเพิ่นเว้าสู่ฟังมาเนาะ โอ้ กว้างใหญ่เด้พี่น้องเอ้ยนะฮะ สุพรรณบุรีกว้างใหญ่ เห็นแล้วก็เออ อยากมาเด้อยากมาหลินมาเที่ยวเนี่ยโอ้ มีโรบินสันพร้อมเด้พี่น้องเอ้ยด้านหน้าเนี่ย โอ้จะมีโรบินสันแล้วก็มีตึกสูงอยู่เด้ฝั่งซ้ายมือ โอ้พี่น้องเอ๋ยนะ มีร้านของฝากนี่อีกพร้อม ถือว่าถนนกว้างนะฮะจะมีฝั่งฝั่งนอกก็มีฝั่งในก็มีเนี่ย โอ้มีโรบินสันนะฮะสุพรรณบุรีมีโรบินสันพร้อมเด้ ชมหิ่งห้อย โอ้แม่น้ำท่าว่าว่าซั่น มีหอคอยชมเมืองน้ำนี่พี่น้องเลยนะมีหอชมเมืองสุพรรณบุรีน้ำเนาะ นะฮะ ตามป้ายบอกทางอันนี้คืออาจจะเป็นเขตอำเภอเมืองเลยได้เนี่ย ป้าพี่น้องเลย โอ้ เนี่ยจากกรุงเทพเมืองใหญ่จากกรุงเทพเมืองไกลนะฮะเมืองเมืองไทยนะฮะก็ได้ออกมาที่ต่างจังหวัดของประเทศไทยนั่นคือจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะถามมาเที่ยวก็ถือว่าสามารถเดินทางไปกลับกรุงเทพได้ภายในวันเดียวเนาะพี่น้องเนาะถ้าผู้ชมที่มาเที่ยวก็วางแผนนะฮะ อ่าไปกลับได้นะฮะโดยที่บ่ต้องค้างคืนนะฮะเพราะว่าสุพรรณบุรีก็อยู่บ่บ่ไกลจากกรุงเทพเนาะทุกท่านเนาะ ได้เห็นอ่า ถนนเนี่ยก็ถือว่ากว้างขวางขนาดได้บาวจะถ่ายคลิป รีวิวให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยแล้วก็จะไปถ่ายคลิปที่ ออกเขตเขตนอกเมืองของสุพรรณบุรีให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งอีกเทื่อนึงก็แล้วกัน ถ้าผู้ชมท่านใดที่เคยผ่านไปเคยผ่านมาก็ฝากทักทาย สำบายดีบ่าวบูนำเด้อนะฮะ เขาเนี่ยแซงไปด้านขวาจักหน่อยก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้แม่น้ำท่าว่าตำบลสวนแตงนะฮะอยู่ที่จุดชมหิ่งห้อยของจังหวัดสุพรรณบุรีเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนตัวเองแล้วกับบ่ฮู้นะฮะเรื่องราวและข้อมูลนะฮะมี เอฟ ซี หลายท่านเพิ่นก็บอกว่าเอ้าเจ้าบ่ฮู้ข้อมูลแต่คือบ่เตรียมก่อนนะฮะเบิ่งใน Google ก็ได้นะฮะบาวโบก็เข้าใจขอบคุณน้ำใจไมตรีของท่านเนี่ยแต่ว่าการเว้าข้อมูลถ้าเว้าเนื้อหาที่ผิดไปนะก็สิเป็นการ อ่าภาพบ่ดีเนาะบาวโบก็เลยบอกว่า อ่าอิหยังก็แล้วแต่เนี่ยมันบ่เท่าเจ้าภาพเจ้าเมืองเจ้าบ้านเนาะข้อมูลน่าเชื่อถือแล้วก็นะฮะแต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่นะครับตอนนี้นะตอนนี้บาวโบอยู่ที่ประเทศไทยนะฮะอยู่ที่เมืองไทยได้เห็นความเจริญนะฮะก็ถือว่าเป็นคลิปการเดินทางการท่องเที่ยวกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะโอ้ ถนนกว้างขนาดเลยนะฮะถนนคอนกรีตอย่างดีเด้ โอ้โหนี่บ่สุพรรณบุรีเนาะพี่น้องเนาะ ศูนย์ราชการชัยนาทกรุงเทพเนี่ยเข้าเมืองนะฮะโอ้ อันนี้ยังเหมือนยังบ่ทันเป็นเขาเมืองเนาะนี่เนาะ อาจจะมีเขาเมืองอีกว่าซั่นนะฮะ ป๊าดถนนในเมืองสุพรรณบุรีกับขนาดนี้เลยบ่พี่น้องเอ้ยนะ เดี๋ยวจะออกไปด้านนอกจะขนาดใดนะฮะ จะมีบ้านโพพระยา ศูนย์ราชการ ถนนหมายเลขสามห้าห้าแปดนะฮะวัดสัมประซิว สิ่งที่บ่าวบ่าวบอกมานี่ก็คือว่าอ่านตามป้ายบอกทางนะฮะ ถนนหมายเลขสามสี่ศูนย์กมที่เจ็ดสิบสองนะตอนนี้ โอ้ ด้านหน้าจะมีเส้นทางที่เลี้ยวเข้าไปทางกรุงเทพมหานครได้นำพี่น้องเอ้ย ออนซ่อนอีหลีออนซ่อนถนนประเทศไทยออนซ่อนหลายเนี่ยยามไปไสมาไสเนี่ยอยู่นี่นะฮะอยู่กรุงเทพก็มีเมืองใต้ดินเนี่ยพี่น้องเอ้ย <laughs> มีเมืองใต้ดินเนี่ยแต่ว่าอยู่สุพรรณบุรีมี มีฮอดมีฮอดสุดยอดคือเมืองใต้ดินอีกพี่น้องเอ้ยนั่นน่ะคือเมืองบาดาลว่าซั่นนะฮะอยู่ที่บึงฉวากว่าซั่นนะฮะโอ้ จะได้เห็นนะฮะ อ่า อุโมงค์นะฮะอุโมงค์ อุโมงค์ที่ อ่าเป็น เป็นอ่าเป็นอุโมงค์น้ำมีปลาหลากหลายพันธุ์นะครับ อ๋อเดี๋ยวบาโบจะไปทาง ถนนหมายเลขสามสี่ศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ อ่าลองเบิ่งพี่น้องลองเบิ่งมาบาโบจะไปใส่ จะไปทางถนนหมายเลขสามหนึ่งเก้าห้านะครับ สามหนึ่งเก้าห้า โอ้ น่าจะขึ้นสะพานแล้วก็เป็นการวนไปนะพี่น้องนะ สามหนึ่งเก้าห้าลองเบิ่งกันแล้วกันว่าบาวจะไปไสฮอดไส เป็นเส้นทางอาจจะไปอ่างทองบ่เนาะบ่แน่ใจเด้อ โอ้ใหญ่โตมโหฬารคือกันเด้อพี่น้องเอ้ยนะจังหวัดสุพรรณบุรีนะ บ่าวโบจะไปทางอ่างทอง มีปั๊มน้ำมันให้บริการอย่างดีใหญ่โตขนาดเลย ถนนหมายเลขสามหนึ่งเก้าห้าเนี่ยฮะไปทางอำเภอศรีประจันอีกสิบสามกิโลเมตร แยกด้านหน้าของบาโวจะเป็นแยกที่จะไป อ่าโพพยาโพพยาเนาะพี่น้องเนาะอะไรก็ไปอ่างทอง ถนนหมายเลขสามห้าห้าแปดกับถนนหมายเลขสามหนึ่งเก้าห้านะฮะ ไปทางอ่างทอง แยกนี้เพิ่นเอิ้นแยกเอียงเนาะแยกนี้เนาะพี่น้องเอ้ย อ๋อแยกนี้เพิ่นจะเอิ้นแยก แยกโพพระยา ขึ้นชื่อว่าพระยาต้องยิ่งใหญ่ อ่าไอ้จังหน่อยก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้สะพานอาซาสีหมอกว่าซั่นโอ้สะพานนี่พี่น้องเอ้ยนะอาซาสีหมอก มาแล้วมาแล้วเนี่ยจะไปเส้นทางนี้มุ่งหน้าไปทางอ่างทองได้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยสมเพิ่นว่าดินแดนบ้านป่าบ้านป่าจังไดเนาะคือจังอุดมสมบูรณ์เนี่ยเนาะ เมืองอูเขาอูน้ำเด้เนี่ย นี่ฮะมองไปทางไหนก็มีแต่ อ่าทุ่งไร่ทุ่งนาเนี่ยฮะมีแต่น้ำหลากหลายอุดมสมบูรณ์ด้วยพี่น้องเอ้ยนะเหมาะเจาะได้ขนาดเลยประเทศไทยเนี่ย สุพรรณบุรีเนี่ยก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ตั้ง บนพื้นที่ที่เหมาะนักขนาดเลยนะฮะเป็นดินแดนอูเขาอูน้ำเลยพี่น้องเอ้ยนะฮะ โอ้ นี่แหละคือถนนประเทศไทย ก็ถือว่าคลิปนี้บาโบเองก็ฝากไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกันท่านผู้ชมนะฮะเก็บภาพบรรยากาศการเดินทางแบบนิดๆน้อยๆนะฝากทุกท่านเนี่ยฮะอันไหนบ่ดีบ่งามก็ฝากทุกท่านแนะนำเด้อเนี่ยฮะ ถือว่าไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนี่ยสวัสดีครับสำบายดี